ตอนนี้ยังอยู่พัทมาพัทยานะครับ มาพัทยานะครับ กินลมชมวิวที่พัทยา พัทยาน่าเที่ยวนะครับพัทยาน่าเที่ยว ลมแรงจริงๆครับ แดดจ้านะครับ แต่ว่า ลมแรงนะครับ เลยไม่ร้อนครับ มันก็เลยกลายเป็นแบบเย็นสบายๆนะครับ เย็นสบายๆนะครับ มาพัทยานะครับพัทยาก็แค่ปากซอยนะครับ กินลมชมวิวกันครับ อยู่ที่พัทยา ทะเลยังสวยอยู่นะครับ ถึงแม้น้ำไม่ค่อยใสสะอาดเท่าไหร่แต่ว่า มีคลื่นนะครับ เป็นระลอกนะครับทำให้ มองแล้วแบบสวยงามอยู่นะครับสวยงามอยู่นะครับ น้ำก็ไม่ถึงกับว่าใสสะอาดนะครับ แต่ว่า มีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ ลงเล่นน้ำอยู่นะครับ ลงเล่นน้ำอยู่ นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ